นี่สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมของเล่นชิ้นใหม่ของอาชิกันนะครับ
อย่า
นี่เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆมันคืออะไรลูก
รถบังคับวิ่ง
นี่นะครับสองคันเลยนะครับ
กัน
นี่
ให้
มีของอาชีพของน้องมังกรนะครับ แพ็คมาสองคัน
แกะอยากแกะแล้ว
อ่าเดี๋ยวแกะของพี่ชี้ก่อน
เอ้ยนี่ไม่ใช่ตัวนี้ของน้อง
ใช่ไหม
ของไม่
ของหนูสีน้ำเงินนี่แหละถูกแล้ว
ถูกแล้วอะไรมันติดสติกเกอร์อยู่
นี่ไงนี่ไงอ่า
เอง
แกะออก มังกรหลับนะครับตอนนี้ของมาส่งเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้โหคันเริ่มเทิมเลยนะครับ นี่นะครับ เล่นเป็นหรือยัง
ยัง
อ้าว
กำลังเล่น
โอ้โหดึงออกมาอย่างกรกกระเล็ก มันจะขาดไหมน่ะ มีอะไรมั่ง
รีโมท
มีรีโมท
นาฬิกา
มีรีโมทแล้วก็มีอะไร
นาฬิกา
ในนาฬิกานี่นาฬิกาด้วยนะครับ
ใส่ไม่ได้
เห็นเล่นในโทรศัพท์นะครับผมนี่เลยสั่งมาลองเล่นดูนะครับ
ใส่นาฬิกาก็ไม่ได้
ใส่ได้ไหม สายตัวนั้นระวังมันขาดนะนะ
อันนี้
อ่าไหนดูตัวรถดิดูตัวรถดิสวยไหม โอ้โหรถคันใหญ่มากนะครับ นี่ สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้านะครับ
อยาก
ของมังกรน่าจะเป็นสีแดงนะครับอีกคันหนึ่ง
แต่ แต่รับอุ้ยตุ้ยแล้ว
แต่ว่าน้องมังกรหลับนะครับตอนนี้ก็ ให้อาชีมาเล่นคนเดียวก่อนนะครับ อ่า
ตื่นมาเดี๋ยวถ่ายคลิป
เดี๋ยวเราจะประกอบลองขี่ดูนะครับจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับ อ่า ไหนมาขับให้ดูซิขับเป็นไหม
ต้องให้ใครใส่ให้
อ่าเดี๋ยวให้แม่ใส่ให้
ใส่ให้หน่อย
อ่าไปใส่นาฬิกามาแล้วนะครับ เปิดเครื่องรถแล้วนะครับอ้าวโอ้โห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  โอ้นี่นะครับนี่นะครับ โอ้ชนเลยครับปัง <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้มีเสียงเพลงด้วยนะครับพรีเซนเตอร์เราก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับตอนนี้น่าจะใกล้จะพังแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ชนเลยนะครับ
ต้องออกไปเล่นข้างนอกถึงมันจะเล่นได้
อ่ามันต้องเล่นที่โล่งๆลูก อ่า
เอาไปเล่นนู่นตกน้ำพังร้องไห้
อ้าวขับดิโอ้โหชน โอ้โหโอ้โหเริ่มแล้วนะครับเริ่มเป็นแล้วนะครับกล้ากลัวนะครับ เออ ชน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 
อ่าเก่งแล้ว
เออหยุดเป็นละ ข้างมาทางนี้หันข้างมาทางนี้
หันไปไง
มาทางนู้นหันไปทางนู้น หันไปทางประตู อ้าวได้กดหยุดไว้นะครับเพราะว่ายังเล่นไม่ถนัดนะครับ
เดี๋ยวมันตื่น
อ่าลองใหม่ครับลองใหม่ โอ้โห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 ชนเลยนะครับ อ้าวเดินมันกลับมา โอ้โอ้โหโอ้โหแปลงร่างแปลงร่าง โอ้โห อ้าวเริ่มเก่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เฮ้ย <laughs> เริ่มเก่งแล้วนะครับโอ้ยเบาๆเบาๆ มือมือมือ โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่างแรงแล้วนะครับแรงแล้วนะครับ โอ้ถือว่าเล่นสนุกมากเลยนะครับชอบไหม เอาเอาเอา ต้องไปเล่นที่กว้างๆนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราเทสให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวน้องตื่นก่อนแล้วให้ไทย
อ่าเดี๋ยวน้องตื่นก่อนเดี๋ยวเราจะเอาลงไปเล่นข้างล่างกันนะครับตัวนี้ในห้องมันชนประตูชนไอ้นี่นะครับกลัวมันพังนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้